เรากลับไปที่เมืองไทยครั้งนี้นะคะ ก็จะไปดูซิว่าจะไปอยู่กันยังไงนะคะ ไปตระเตรียมสถานที่ที่จะย้ายกลับนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปขึ้นไปดูการเก็บกาแฟที่ข้างบนทางเหนือที่เชียงรายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคิดว่ากลับไปอยู่แล้วจะไปทำเกี่ยวกับข้องกับการซื้อขายกาแฟเนี่ยแหละค่ะ จะกลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ย พอเราไปแล้ว เราเริ่มเห็นปัญหานะคะ เรานั่งอยู่ที่แวนคูเวอร์เนี่ย เราก็ยังมองปัญหาไม่ชัดเจน แต่เมื่อยังไงมันก็เริ่มมองเห็นปัญหาที่ตามมานะคะ ปัญหาแรกเลยก็คือการเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ กลับไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือบางคนอาจจะไปซื้อบ้าน คิดจะทำปลูกบ้านนะคะ บางคนอาจจะปลูกไว้แล้วนะคะ เตรียมไว้เพื่อที่จะไปอยู่ แต่สำหรับเราเนี่ย เรายังไม่ได้ไปตระเตรียมนะคะ คือมีที่ดินอยู่ แต่ว่าการปลูกบ้านเนี่ย เราก็คือยังไม่จำเป็นตอนที่เรายังอยู่ที่นี่นะคะ เพราะถ้าเกิดปลูกไว้แล้วไม่ได้กลับไปอยู่นะคะ บ้านมันก็จะมาโทรมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกบ้านนะก็คือเป็น process ที่ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ใช้เงินทุนเยอะนะคะ เราก็เลยคิดว่าก็คือกลับไปอยู่ก็คือไปอยู่กับพี่สาวก่อนนะคะ ก็คือมีบ้านอยู่แล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือไม่มีปัญหาที่เราจะกลับไปอยู่นะคะ แต่บ้านเราก็จะต้องไปปรับปรุงให้มาเกิดความสุขสบายนะคะ จากบ้านนี้ก็คือข้างล่างก็จะเป็นบ้านปูนนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นบ้านไม้ ไม้เนี่ยมันอมความร้อนนะคะ ตอนกลับไปเนี่ย 30 องศา แล้วก็ในช่วงตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงเกือบ 40 องศาเนี่ยร้อนมากนะคะ ถ้าเราจะอยู่ข้างบนเนี่ยก็จะต้องไปกรุข้างฝานะคะ แล้วก็คงต้องติด air condition นะเนาะ แล้วก็ถึงจะอยู่ได้ แล้วก็กลับไปก็ยังคงต้องมีที่ทำงาน มีคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าคุณสตีฟอาจจะยังต้องทำงานของแกอยู่ต่อไปนะคะ เพื่อว่าจะได้มีรายได้ในส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้เรื่องบ้านนะคะ แล้ว เมืองไทยเราเนี่ยไอสาธารณูปโภคเนี่ยมันก็ บางครั้งคือยังถือว่ายังไปไม่ทั่วถึงแล้วก็ มีมาตรฐานมีความ สะอาดปลอดภัยอย่างที่เราอยู่ในแคนาดา ที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำไฟนะเรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ย เรื่องไฟฟ้าก็คิดว่าเราคงจะ หาช่างมาเพิ่มแอมภายในบ้านนะคะ เพราะว่าจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีติดแอร์เพิ่มมีตู้เย็นเพิ่ม อันนี้ก็คิดว่าคงจะแก้ไขในจุดนั้น แต่ว่าน้ำเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ เราอยู่ใน นอกเมืองขึ้นมานะคะ ระบบน้ำประปาในเมืองเนี่ยของเทศบาลเนี่ยยังมาไม่ถึงในจุดที่บ้านเราอยู่นะคะ มีน้ำประปาหมู่บ้าน ซึ่งสมัยก่อนเมื่อ 20 กว่าปีก็มีการมีน้ำประปาในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ใช้น้ำที่ สะอาดแล้วก็มี จำนวนพอนะคะ ก็เคยติดอยู่เหมือนกันนะคะประปาหมู่บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งเสียประมาณ 30 บาทนะ แต่น้ำเนี่ยถ้าลองทั้งวันก็อาจจะได้สัก กะละมังสองกะละมังไม่พอใช้นะคะ คนที่อยู่ต้นสายก็จะติดตั้งปั๊มเข้าไปนะคะ แล้วก็ดูดน้ำเข้าไปเก็บไว้ อันนี้มันก็เป็น เรื่องธรรมดาเลยในสังคมไทยของเราซึ่งไม่มีการควบคุมหรือว่าการเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่นี่ก็คือเป็น สิ่งที่อยู่ในสังคมของไทยเลยแหละ แล้วก็ ยังไม่มีการ แก้ไขหรือร้องเรียนไปมัน ไม่ คือมันเป็นจุดที่ ไม่สามารถแก้ได้ว่างั้นเถอะจะออกกฎหมายอะไรมาแก้มันก็ ไม่เป็นผลนะน้ำใช้ในบ้านนี้ก็คือเราจะต้องหาแหล่งน้ำเองก็คือขุดเจาะบาดาลนะคะ และในน้ำบาดาลที่เจาะขึ้นมาเนี่ยมันมี สารปนเปื้อนก็คือมีตะกันเราเรียกว่าตะกันเนี่ยเยอะ เอาใช้เป็น น้ำใช้ได้ แต่ว่าจะมาเป็นน้ำดื่มเนี่ยมันไม่ได้มันจะต้อง ผ่าน กระบวนการ มากมาย ซึ่ง และมันเคยติดตั้งเครื่องกรองน้ำเนาะกรองจากบ่อขึ้นมาถังเก็บนี่ก็ยังมีตะกังเยอะเมื่อสัก 2-3 วันก่อนนี้ก็คือเครื่องปั๊มน้ำก็ชำรุดไปนะเพราะว่ามันมีตะกันมากเกินไปนะคะแล้วก็เคยติดตั้งน้ำที่จะใช้ดื่มเนี่ยอยู่นะคะพอผ่านเครื่องกรองถังกรองขั้นที่1มาแล้วก็เอามาใช้ภายในบ้านเรากรองอีกทีที่จะให้เป็นน้ำดื่มเนี่ยมันไหลอยู่แค่2วันแค่นั้นแหละมันก็เครื่องกรองก็เสียเพราะว่ามันมีสารปนเปื้อนมีตะกันมากนะก็คือน้ำดื่มน้ำสะอาดนี่ก็คือได้มาจากการที่ต้องซื้อน้ำขวดแหละนะและเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าขวดพลาสติกเนี่ยมันมีสารที่เราเรียกว่าไมโครพลาสติกมันออกมาปนเปื้อนกับน้ำกับสิ่งที่เราใส่ไปในภาชนะพลาสติกได้นะมันก็มีผลต่อสุขภาพได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นวันหนึ่งเราอาจจะเป็นมะเร็งขึ้นมาหรืออะไรมันก็มีโอกาสเสี่ยงขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรา concern นะแต่ก็มันก็เป็นสิ่งที่แก้ไขได้นะคะเมื่อเราไปอยู่แล้วก็จะต้องหาวิธีซึ่งมันจะต้องทำให้สะอาดมีความปลอดภัยต่อชีวิตมากขึ้นกว่านี้สิ่งที่ทำแล้วอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเราคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ก็คือลูกยังอยู่ที่แวนคูเวอร์นะ
อันนี้คือ มันก็
ครอบครัวจะต้องจากในสิ่งที่เรารักเราห่วงอะเนาะก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะก็อันนี้ก็ได้ที่สิ่งที่ได้กลับไปแล้วก็เวลาก็ใกล้เข้ามานะแล้วก็เราก็ต้องมีการตระเตรียมขึ้นไปนะคะคลิปหน้าก็จะมาเล่าต่อนะคะว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะสนใจที่อยากจะรู้นะว่าชีวิตกะยามาอยู่ที่แคนาดาเนี่ย20
นี่
กว่าปีแล้วจะย้ายกลับไปเมืองไทยนี่มีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็จะมีปัญหามีอุปสรรคอย่างไรนะคะแล้วก็คลิปหน้ามาไปเที่ยวเชียงรายไปเที่ยวทางเหนือด้วยกันนะคะไปดูกาแฟด้วยกันค่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ